ในช่วงเวลาหนึ่ง ในเดือนตุลาของปีที่แล้ว ที่ผมได้ทำการดองคลิปไว้ ผมได้ทำการเห็นโฆษณาตัวหนึ่ง ที่เป็นโฆษณาเกี่ยวกับเกมของเขาที่ present มา แต่กลับนำเสนอด้วยการเล่นโง่ๆให้ตายภายหลัง และแพ้อย่างง่ายดาย ทำให้คนเล่นนั้นหงุดหงิดรวมถึงผมด้วย แต่ก็นั่นแหละครับ ผมได้ทำการได้ลองเล่นแล้ว ซึ่งมันจะตรงกับที่มันโฆษณาไว้หรือไม่ อย่างไร เราไปดูกันนะครับด้วยการเซอร์ไพรส์ฮาโลวีนด้วยเกมใจจากปีที่แล้วของผมเอง
สวัสดีครับผมไหมโอ้โห แย่แบบไอ้ชาย ฉันแอบส่องดูบ้านเลสแล้ว
สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับช่อง Matt PlayerGamer นะครับ และอย่างที่ทุกท่านเห็นกัน ผมเล่นเกม Titan War ซึ่งเกมนี้ผมเห็นโฆษณาบ่อยมาก แบบโฆษณาแบบนี้เลยอ่ะ เอ้ย งานภาพโฆษณาแบบไหนทำไมในเกมจริงทำไมโฆษณาเป็นอีกแบบ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น แต่ไม่มี ว้าว โอ้ยโคตรเจ๋ง <laughs> ทำไมเกมมันเป็นอีกแบบหนึ่งอะงานภาพแบบนั้น แต่พอโหลดเกมจริงมันเป็นอีกแบบ โคตรเจ๋ง โอ้โห มีแอนิเมชันด้วย เกมนี้เกมจีนนะครับ ไม่ต้องถามนะครับ ผมรู้ได้ยังไง ก็คลิกเบตตัวดีเลย โอ้ยสิ่งที่ผมต้องการก็คือไปเลี้ยงกับคนอื่นไม่ใช่เหรอ ผมต้องการเลี้ยงเฉยๆ ฮะ มันมีฮีโร่ด้วยเหรอ ฮะฮะ ฮะ มันเป็นเกมอย่างนี้ได้ไง ฮะฮะ คือมันก็ไม่ได้หลอก คือมันก็มีอะแต่ใครจะไปคิดว่ามันมีเกมแบบนั้นด้วย คน pay to win จัด โอ้ย โอ้ย ก็เล่นเพลินดีดี ไป โฆษณามันไม่ได้หลอก แค่มันบอกไม่หมด จะ <laughs> จำผมไว้นะครับ โฆษณามันไม่ได้หลอกผม แค่มันบอกไม่หมดเฉยๆว่ามันมี gameplay อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหดจังเลย โคตรบ้า โคตรโหด โคตรระห่ำ เอาจริงดิ gameplay มันมีแค่เนี้ย เฮ้ย มีฮีโร่ด้วย มีอัปเกรดด้วย เฮ้ย มีออกรบต่อ ว้าว อะไรมันจะขนาดนั้น ขอบคุณพระเจ้า ว้าว มันเกมเล่นให้เราเลยอะ เอ๊ะ อะไรอะ โฮ้ย มีสายฟ้าด้วย จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนลูก จะหนีไปไหน โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น นึกว่าเป็นเกมแบบ Slither.io หรืออ้ายอ่านผิด ก็ขอโทษด้วย มีท้าทายบอสด้วย เพราะฉะนั้นเราอัปเกรดฮีโร่ก่อนเลย โอ้ย โอ้โห คือมันต้องเล่นสองอย่างพร้อมกันด้วย มา โอ้โห บวม ข้ามไม่สนเนื้อเรื่องแล้ว ไททัน โอ้โห ได้เจอไททันคาเมล่า แค่นั้นแหละ <laughs> ตายเลย เฮ้ย มีบทถัดไปด้วย โคตรเจ๋ง ก็ได้ขออัปเกรดกัน เมืองหลัก โอ้ ข้ามเลย โอ้โห มีตัวใหม่ด้วย ไป ตายหมดเลย อะไรเบล เกมนี้ก็ดีแหละ เฮ้ย มี ดีแหละ ฉันมาเพื่อแก้แค้น อืม อืม นี่ตัวแทงจัด ปืนใหญ่นีออนมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร เรายังไม่ตาย นี่แก้แค้นสำเร็จ ไกล <laughs> ทำไมเราขี้เลื้อนขนาดนี้ อ๋อ มีปุ่มแบบนี้ด้วย เอาล่ะ นี่คือการเล่นครั้งสุดท้ายของฉันแล้วสินะ <laughs> ไม่คาดหวังจริงๆ เกมที่จะชวนให้เราหงุดหงิดด้วยโฆษณา แล้วพอโหลดเป็นเกมจริง มันก็มีแค่มันมีอีกโหมดหนึ่งด้วย ดีสินะ การโฆษณาแบบตึงๆ เทคนิคเรียกว่า โฆษณามีอยู่จริง แค่มันบอกไม่หมด ไปคุยกับรากมะม่วง